ต้องใช้แล้วครับไอ้คันมันติดแล้ว นี่ตัวนี้บ่ต้องเอาขึ้นแล้วคันมันติดแล้วเครื่อง
แต่มันติดแล้วเอาเอาลงเลย
เขาเอาลงไว้จังซี่ตลอดแม่นมันบ่ได้จำเป็นใช้งานดอกคันมันติดยากอีหลีเอาโช้คขึ้น
เอาลงไว้เลย
ลองสตาร์ทครั้งแรกเอาใช้ก่อนก็ได้อ่ะลองสตาร์ทก่อน
ดึงสตาร์ท เอาลงลงมานี่ ติดแล้วบ่ต้องใส่ก็ได้โช้ค
เสียงนุ่มไหม อันนี้คือญี่ปุ่นนำเข้านะครับ ตัวนี้เป็นของเจแปนแท้
เสียงดัง
อ่า ถ้าตัวราคาหกพันเจ็ดพันจะเป็นก้านไทย
เนี่ย
อันนี้คือนำเข้าทั้งทั้งเครื่อง เสียงจะเหมือนมอเตอร์ไซค์รถยนต์ แต่ว่าแรงระดับตัดไม้ได้
เนี่ยติดแล้ว เสียงมันดังอยู่
อ่าลองดึงอีกทีดูคราวนี้
ตัวเปิดลงมาเลยครับปิดขึ้นเด้อ นี่ครับ